มา มันทันถึงเวลามันเนาะ
ไป
อดเอา อดเอา เดี๋ยวก็มาดอก
อดหัวดอก
อดเหลือ แต่ว่าตาย ตายเป็นไห้แล้ว
ตายเบิดทงล่ะ เป็นไห้ไป
ตายเบิดแล้วมาเมื่อ ไม่สิได้จ้า มาให้กะใครเด้อ โอ้กันล่ะ
อ้าว ให้กินแล้วก็ยังมานำอยู่เนาะ เออ ยังนำอยู่ อุ้ย ยังต้องลุกไป
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ไป ไป ไปทางพุ้น มันสิมาหาอีก
ยินได้จ้อยเนาะ คืออัน ตาเบิ่ง เย็นอากาศฝนเขาตก ตกเขาได้เนาะ
ตกทางเพิ่น
มันตกทางเพิ่น เย็น
ตกทางเพิ่นก็มาหนาวโต
หนาวเฮาเนี่ย เนี่ยเพิ่นยังมีไก่เหมือนว่าเงียบๆ ที่เขาว่ามีด้วยกัน
โอ้ย นี่ล่ะ
กระทิงเนี่ยมันหลายตัวแล้ว ทั้งไก่ใหญ่ไก่น้อยเนาะ แต่ของข่อยหมางาบเบิด
เขาเอาใส่เมื่อวานเด้ ใส่กูห่อหนึ่ง กูใส่
เอามา มาอิ่มเดี๋ยวหาเว้ยเว้ยแต่นั้น
โอ้ย มันเถอะ
เดี๋ยวนั้นอยู่ที่กันนี่แหละ
เขาอียงก็เอา เอากูมาใส่เบิด
โอ้ย
ใส่องค์ใส่อ่าง
4 ทุ่ม คืนเนี่ยคือกันล่ะนี่กูก็ได้นอนน่ะ
เอามาใส่เบิดล่ะ มาใส่เบิด
บ่ใส่อยู่ดอก กูว่าจะลองนั่นอยู่
ถังน้ำบ่ตั้งเฮ็ดหยัง
โอ้ กูมาหดสวนล่ะ กูมาหดว่านี่แล้ว
อีเมติกัน
โอ้
โอ้
คันขาวเดี๋ยว
คันขาวกับบักฮาน่ะ ขี่ไปขอนแก่น
มากันนั่นน่ะ
เออ ไปขอนแก่น
บักฮาไหน
เสียม
ป้ายทะเบียนคัน
มันถอดออกเลยเนี่ย
เอ้า
ก็จักเหลว่าอยู่ไปฮู้จัก
เอาเหี่ยวขี้ว่าเบิ่งสิเนี่ย
ถอดให้มันหล่นเสียเดี๋ยวนี้
เอาตายหาเลย
มันหล่นเสียติ
เขาบ่ถอดดอก เขาสิถอดให้หยัง
ถอดจังได๋ใส่แล้ว
นั่นล่ะ
เว้นแต่มันสิหล่นเสีย มันเสียสิหนี มาขันน็อต ขันน็อตบ่ดี
สาม
นาที